ขั้นตอนการต่อระบบไฟโซล่าเซลล์นะครับ ขั้นแรกครับต่อโคมไฟก่อนนะครับ คู่ขวามือนะครับ ขั้นที่2ครับต่อแบตเตอรี่ครับ ขั้นที่3ครับต่อคู่ซ้ายมือนะครับ ก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สถานะไฟนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เม็ดกลางจะติดค้างไว้นะครับ ส่วนเม็ดซ้ายจะกระพริบช้าๆแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าตรงตามขั้นตอนครับ ปิดตู้แล้วกลับบ้านได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไฟสถานะนะครับ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าต่อผิดพลาดมาดูกันครับ นี่นะครับ ถ้าสถานะไฟขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวตรงกลางกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายกระพริบช้าๆแบบนี้นะครับ ให้ทำการถอดสายออกนะครับ แล้วทำการต่อตามขั้นตอนที่กล่าวมาใหม่นะครับ และถ้าเกิดว่าไม่ได้นะครับ ให้โทรกลับมาแจ้งทางบริษัทนะครับ ถ้าไม่ต่อตามขั้นตอนนี้จะหลุดประกันนะครับ